สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดซุผู้ซุคนเด้อจ้า สบายดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้น้องคอนกะมาร้านคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายบรรยากาศอันอยู่ร้านคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาเฮ็ดเวียกช่วยอีแม่พี่น้อง มาแต่เช้านี้พู้นแหละ มาต้มข้าวเปียกทอดฮอทดอกช่วยอีแม่
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อพบพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องที่เก่าเวลาเดิม
ทอดฮอทดอก
นี่กามาทอดคอนด็อก ลูกสาวทอดแล้วแล้วก็แม่บึกขลุ่นพี่น้องข้าวเปียกก็ต้มแล้วแล้ว
ข้าวเปียกก็ ต้มแล้วแต่เช้านี้พี่น้อง
ต้มแต่สี่โมงพี่น้องข้าวเปียกหายใส่ถุงน้ำในแล้ว เหมือนเดิมอะไรข้าวเปียก กรณีใส่
ใส่ข้าวเปียกเส้น
ใส่ข้าวเปียกเส้น
มีตอนเลือดมีไก่เด้อพี่น้อง
ใส่เลือดแล้วก็ใส่ไก่เด้อพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาอุดหนุนซอยแม่เพชรตอนเช้าเด้อ มีลูกค้าประจำมาเลยได้คุณ
ลูก สามคนเลยพี่น้องลูกค้าอีแม่นั่งกินข้าวเปียก
มากินแต่เช้า มากินไม่ได้กินข้าวเช้ามากินข้าวเปียกแทนนั่นล่ะเนาะ
<laughs> สามคนที่เป็นนั่งกินข้าวเปียกพี่น้อง
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บสบายดีเลยลูก
สบายดี
กินกินไปกินข้าวเช้ามาแล้วก็กินข้าวเปียกอยู่โรงเรียนถ้วยละพันกีบพี่น้องเป็นเงินลาวเป็นเงินบาทกะห้าบาทพี่น้องโอ้ลังมาเลยน้องคอนก็มาซอยแม่แต่เช้าสี่โมงครึ่งเนาะแม่สี่โมง <laughs> มาทอด
ทางเข้ามาก็เปื้อนเลยพี่น้องเอ้ย
เพื่อนแห้งกับฝนตกวานนี้แห้งอะไร
เบิ่งรถน้องคอนขี้ตมติดเต็มหมดฮอทดอกก็ทอดได้หลายแล้วพี่น้องเด้อ
ทอดลายเลยพี่น้องมื้อนี้ก็จักโลหนึ่งห้าโลเนาะ
แจ่วก็อีแม่เฮ็ดมื้อเช้านี้พี่น้องต้มเอาบ่แม่
เออต้มเอาไปตาแซ่บป่ะพี่น้อง
เบิ่งใบผักหอมป้อม
<laughs> กินน้ำกันเบิ้งคุยโลดเนาะเป็นตาแซ่บเนาะเบิ้งแม่สิคุยให้เบิ้ง
ขุยได้คือสิคัก ข้าวเปียกถุง
<laughs> ซีบ่ก็เด้อป้าเหนียวตุ้ยๆฮอทดอกยืนกินได้นี่ ลูกชิ้นยืนกิน
แซ่บนะแม่เอากินเบิ่งซั่น
แซ่บทอดฮอทดอกเนาะให้มันหวาน
ข้าวเปียกกระทงละพันพี่น้อง
ทอดมันก็จักโลมันเลยเนาะ
น้องคอนกัดก้นเลยได้เป็นแบบนี้ ใส่ถุงนี้
กัดก้นเด้อน้องคอนน่ะกัดเอากัดถุงแล้วก็ดูดก้นโลดดูดก้นเลย
เมื่อวานนี้ได้เท่าใดแม่
ฮะ
วานนี้มื้อแรกได้เท่าใด
เมื่อวานนี่ก็ได้สะสี่แสนปลาย
นี่ได้สี่แสนปลายพี่น้อง
เป็นเงินไทยก็พันกว่าบาทแหละ
อืม
วานนี้คอนด็อกหมดหกโล
คิดว่าสิบ่ได้ขายแหละวานนี้ฝนตกแรงเติบเด้วานนี้ก็
ลูกซีนโลหนึ่งเป็นเจ็ด แม่น กะ เล็กน้อยจุเพิ่นกำลังมากินซอยพี่น้องอึกกระทึกหน่วยหนึ่งกับเบิดวานนี้ข้าวปุ้นบ่ได้อะไรดอกมื้อละโลมาป่นกับหง วันนี้ก็ทอดคอนดอกกับสี่โลห้าโลทั้งลูกชิ้น
คันหมดก็ตอนแลงก็ทอดใหม่
เบิดแล้วก็เฮ็ดใหม่ เพราะว่าซื้อมาไว้เพื่อละสิบโลเนาะ
ฝากสตอนพี่น้องเพิ่นไปตลาดแล้วก็ฝากเพิ่นซื้อมาให้
เออแต่ตอนได้เป็นคนแก่ขึ้นมาให้แต่ละมือ
แม่ข้าวเปียก
เอาเปรียบบ่ลูก
ก็แรง
ยังจกพากันเปื้อนออกมา
อ่านมานอนมืดมืด เห็นบ่
อ้าว
แน่น่ะ เห็นบ่จ้ะ
แม่ตักข้าวเปียก
ได้เลือกเอาเด้อ อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็น้องคอนเป็นคนเอาคอนด็อกออกเด้อ คอนด็อกก็ทอดกรอบๆพี่น้องแซ่บ ทอดเอาจ้ามแล้วส่วนหลายไผก็บ่มักเนาะ แบบว่าค้างเอาหั้นนะ อันนี้ทอดเนี่ยแซ่บ ก็สิ มันน้ำมันไปอีก <laughs> กรอบ
กรอบได้แบบนี้
กรอบนอกนุ่มในบ่ล่ะ <laughs> จะได้เพิ่นก็ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อีกสองเทื่อยังอันนั้นเด้ ยังลูกชิ้น คอยเด้อลูกเด้อ
เอาลงอีกเลยพี่น้อง
เอายังละ เบิ่งเครื่องของแม่เพชรนี่ก็บ่ได้หลายเด้อพี่น้อง ต้องหย่องตั้งยังอยู่นำมื้อนี้แหละ อันนี้เป็นหมากไม้ดองหมากม่วงหมากละแซง น้ำเป๊ปซี่ตุกละพัน ตุกห้านะทงละห้าบาท น้ำปั่น มีเผือกมีโกโก้มีนมมีถั่วเรียนแล้วก็ อิหยังละ บ่เป็นเว้าจักอิหยังสตรอเบอรี่เผือก แคนตาลูป <laughs> เอายังลูก
เจ็ดถ้วย
เปียกถ้วย โอ้น้องคอนก็หายน้ำด้วยพี่น้อง หายน้ำแต่เช้า <laughs> น้องแอนซื้อขนมว่าน้องแอน
ชายมูเลยนะดาวฉลาก
น่านให้ไปเฒ่าอีก
จับฉลากเลย
อีโด โดสบายดีเด้อลูก
สวัสดี
กิฟ
สวัสดี
อีโด
สวัสดี
มาติโน่มาขายเครื่องซอยได้พี่น้อง <laughs> แม่เฒ่า แม่เฒ่ามาส่งหลานเพิ่น คนจะหลายพี่น้องยกเบิดแล้วเปียก
คนมาหลายเลย
คนดอกก็จะเบิดแล้วเขาเปียกก็จะได้หายใหม่แล้วบัดนี้
น้องคอนก็จักสิไปโรงเรียนทันหรือบ่พี่น้องอันนี้ก็ เจ็ดโมงห้าสิบ
ทันอยู่ดอกเพิ่นไปจดชื่อซื่อๆยังบ่ได้เรียนเด้เรียนบ่มื้ออื่นเพิ่นว่าเรียนปกติลูก
เรียนมื้อนี้เรียนปกติ
เออ เอาเอา
คนมาหลายเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้อีพ่อเพิ่นขายอยู่นอก
<laughs> ผู้หนึ่งอยู่นอกผู้หนึ่งอยู่ใน
จีโน่ขายซอยอีแม่
พี่โน่ใครซอย
ครับพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพักช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม เด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> ฝากลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ลาไปก่อนพี่น้อง